กราบสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ พบกับผมน้าโอ๊ตครับกับช่อง fishing ข้างทาง ก็ วันนี้ก็มาตกปลาช่อนมาตก ปลาช่อนนาน้ำท่วมครับ สภาพไม้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับว่าวันนี้กี่ได้จักแต้มครับผมครับไปเลยครับ กัดครับกัดครับอยู่ครับอยู่ อยู่ครับผม สะบัด สะบัดสะบัดเดี๋ยวหลุด ครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม ก็ช่อนใส่2 ขีดครับเก็บปลาครับผมมื้อนี้ ตามครับตาม ตามแต่บ่กัดครับผม ชะโดครับชะโดอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ ยำยำยำ ชะโดครับชะโด โอ้โห ไปแล้ว ออกครับออกออก ชะโดครับไป เป็น ปลาโดไหมครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวตัวนี้เอาไปให้หน้าเพิ่นหน้าเจ้าของที่เพิ่นนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาเอาไปให้ครับผม เอาปะครับ บ่เอานะ
กินมื้อเช้านี่
ที่ หลายหลายโพดครับ
หลายโพดที่อยู่กระทะนี่ใส่รอบมันก็ถูก เอาให้ไปกินดิ
ก็บ่ครับ ก็ถ่ายคลิปซื่อๆเอาแต่คลิป โอ้
หลาย ใหญ่นี่คือมันแล้วนี่
ครับ
มันมีไอ้ปลาลูกคอกอีกฝูงนึงตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่
อ๋อบ่เห็นครับ
นี่อยู่ในป่าเขานี่
โอ้
เขามันรอได้รอมันมีมันหนามันผลกันแค่เดินได้
ครับ ก็ว่าอยู่ปลาหยังมันไหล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 แต่บ่ยอมกัดไปครับ ที่ไหนได้เป็นชะโดนี่เอง
ไปดูนี่
ครับไหลอยู่หลายหลายหลายเลยแหละครับ นึกว่าแต่ปลาคอไง
แต่ไอ้ฝูงเนี่ยไอ้หวีลูกมันใหญ่ใหญ่แล้วแหละ
ครับ
เกือบเท่ามนบุรีเนี่ย
ครับเอ้ยเสียว เสียวมือ
ครับ
ตัวใหญ่ๆ2-3 โลมีบ่ครับ
ยังไอ้ปีเพราะว่าปีที่แล้วสูบก็เห็นอยู่ประมาณ32ตัวรุ่นนี้แหละโลครึ่ง
โอ้ ครับ
ที่เห็นนี่คือมันอยู่กระทะนี่นับได้ประมาณ12ตัวเลยตอนมันเป็นฝูงอะ
โอ้ครับ เอาไว้เลยครับ ผมบ่เอาดัก
โอ้ลูกชิ้นเกมเราเนาะ
ครับผมคักเลยล่ะ สุดยอดเลย
เจ้าก็ต้มแต่ว่าตัวน้อยตัวมันถึงขึ้นมาจากหนอง
อ๋อ เขารอบอะครับ
เขาหลอบใส่รอบนั่นน้ำมันขนอันนี้แล้วมันลงมันจะขึ้นมาอีกบ่น้ำ
เห็นน้ำมันไหล มันไหลมาปองใดครับ
ก็มันหล่นมูลเขามาสระผมมีสระหน้านะ
ครับ
มันจากนี้ตรงนี้ได้นี่
อ๋อ
คือเขาปล่อยน้ำไอ้นั้นมูลลงอยู่พุดยาวนี่ลงอ่ะอันนี้ก็จะปล่อยถึงได้ทำนาได้
ครับผม ไปครับ ไปดี
รอรถ
ครับ กัดครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม ครับ อีกหนึ่งแต้มครับปลาช่อนใส่สวยครับผม ใส่3-4 ขีดครับ ก็เก็บปลาครับผม